ข้อแนะนำในการเตรียมอาหารตามวัยสำหรับทารก การเลือกอาหารที่เหมาะสม ควรใช้อาหารสด หรืออาหารแช่แข็งในช่องแช่แข็ง อย่าใช้อาหารกระป๋อง หรืออาหารที่ถนอมอาหารโดยใช้เกลือ เพราะจะทำให้ทารกได้รับเกลือมากเกินไป การเตรียมผักและผลไม้ ล้างผักผลไม้ให้สะอาด หากใช้ผักผลไม้แช่แข็ง ควรรอให้น้ำแข็งละลายก่อน แกะเปลือก เมล็ด แกน หรือก้านแข็งออกให้หมด ทำให้สุกโดยวิธีต้มหรือนึ่ง ควรใช้น้ำจากการต้มหรือนึ่ง เป็นตัวผสมในการบด เพื่อช่วยรักษาสารอาหารไว้ การเตรียมเนื้อสัตว์ เนื้อปลา ให้เอาหนัง หรือเกล็ด หรือก้างออกให้หมด สับเนื้อสัตว์ให้ละเอียด หรือบดจนได้ลักษณะตามต้องการ ทำให้สุกโดยวิธีต้ม ตุ๋น นึ่ง อบ หรือทอด วิธีจัดเก็บอาหารที่เตรียมเสร็จแล้ว เก็บใส่ภาชนะปิดสนิท แล้วเก็บในตู้เย็น รับประทานให้หมดภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าจะเก็บนานกว่านั้น อาจแบ่งในปริมาณที่เพียงพอสำหรับ1มื้อ ใส่ในกล่องพลาสติกถนอมอาหาร เก็บในช่องแช่แข็งในตู้เย็น ไม่ควรเก็บนานเกิน1 สัปดาห์ นำมาใช้ทีละกล่อง โดยอุ่นก่อนรับประทาน การเตรียมอาหารแบบประหยัด รวดเร็ว และได้คุณค่า ในการเตรียมอาหารสำหรับทารก เพื่อเป็นการประหยัดทั้งเวลา เงิน และแรงงาน ควรจะเตรียมอาหารโดยแบ่งมาจากอาหารที่ผู้ใหญ่รับประทานอยู่แล้ว เช่น รายการอาหารของผู้ใหญ่มีแกงส้มผักบุ้ง ก็แบ่งผักบุ้งและปลามาเตรียมอาหารให้ทารกได้ อาหารประเภทข้าว แป้ง เช่น ข้าวต้ม ข้าวตุ๋น ควรใช้ข้าวสวยที่หุงสำหรับผู้ใหญ่มาต้ม หรือใช้ปลายข้าว หรือตำข้าวให้ละเอียดก่อนนำมาต้ม จะช่วยประหยัดทั้งไฟและเวลา ถ้าทารกอายุมากขึ้น ก็อาจเลือกอาหารประเภทแป้งที่มีประโยชน์ เช่น ขนมปังกรอบชนิดจืด เป็นต้น อาหารบางชนิดที่เตรียมไว้ในครัวเรือน เช่น แกงจืดต่างๆ ผักต่างๆ ก่อนที่จะปรุงรส อาจแบ่งออกมาส่วนหนึ่งสำหรับทารกได้เช่นกัน วันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วว่า อาหารแต่ละประเภทมีวิธีการเตรียม จนไปถึงการเก็บถนอมอาหารอย่างไร ในครั้งหน้าเราจะตามไปดูกันว่า การซื้ออาหารจากตลาดให้น้องๆกินได้ไหม ต้องดูอย่างไร ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกู๊ดด้วยนะคะ อร่อยๆ จาก Good Dairy Farm อุดมไปด้วยแคลเซียมและโปรตีน ผลผลิตจากแม่โคอารมณ์ดี เลี้ยงดูในแปลงหญ้าปลอดสารเคมี เสริมด้วยเกลือสีชมพู ที่ดีต่อสุขภาพผ่านการแปรรูปที่ได้มาตรฐาน ไม่ใส่สี ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่แต่งกลิ่น สดใหม่จากฟาร์ม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแคลเซียมและโปรตีนในการเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สั่งออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า Good Dairy Farm นะคะ Good Dairy Farm